การบรรทุกสิ่งของนี่ก็เช่นกันนะครับ เราก็ต้องรู้นะฮะว่า รถเนี่ยนะฮะอย่างความกว้างเนี่ยอย่าให้มันเกิน นะครับอย่าให้มันเกินความยาวก็นะฮะอย่าให้มันเกินหน้าหม้อน้ำ นะครับแล้วก็เรื่องของถ้าด้านหลังก็อย่าให้มัน เกิน 2.5 เมตร อันนี้มีกฎหมายไว้ นั้นเราก็จะเห็นได้ว่าเวลาเราขับรถมาเนี่ยบางคนเนี่ยอาจจะ ผิดกฎหมายนะแล้วมันก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ เรื่องของการขับรถที่ต้องบรรทุกสิ่งของต้องปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดนะครับ นะนี่ก็ความกว้างของรถอันนี้ก็ทุกท่านมีใบขับขี่แล้วนะครับก็ขอให้ อย่าได้ผิดกฎหมายเพราะอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมาจากสิ่งที่ผิดกฎหมาย นะครับ นี่ก็เป็นเช่นนั้นนะฮะ บางทีกลางคืนเนี่ยเราบรรทุกของก็ต้องมี สัญญาณไฟสีแดงติดไว้ด้วยนะครับเพราะว่ารถที่ตามหลังมาบางทีก็อาจจะ มองไม่ค่อยเห็นนะครับ นี่เป็นกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องของการบรรทุกสิ่งของในตอนกลางวันและก็ตอนกลางคืนนะครับ บางทีเนี่ยเราสังเกตเห็นนะครับเราไม่เห็นรถที่เขาบรรทุกของปฏิบัติตามกฎหมายเลย นะคราวนี้บางท่านอาจว่าตำรวจไม่จับแล้วบางทีก็ตำรวจก็มีไม่เพียงพอนะครับ อันนี้ก็ไม่อยากจะให้มันเกิดเรื่องนะครับเวลาขับรถก็ขอให้ปฏิบัติตามกฎหมายในเรื่องของการบรรทุกของนะครับ รถตู้บรรทุก นะหรือตู้คอนเทนเนอร์พวกนี้ก็ความสูงนะ ต้องไม่เกิน 4.2 นะบางทีเวลาเราขับรถไปเจอนะพวก สะพานกับรถนะครับบางครั้งเนี่ย นะรถเราสูง 4.2 เนี่ยมันไม่พ้น นี่ก็มี อุบัติเหตุ ทำนองนี้ก็เกิดขึ้นนะบ่อยเหมือนกันนะครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับเห็นไหมครับ ที่กฎหมายออกมาก็เพื่อความปลอดภัยท่านบรรทุกเหล็กเส้นนะเวลาขับเกิดเบรกฉุกเฉินขึ้นมา รถนะฮะคันหน้านะครับก็โดนเหล็กนะเหล็ก นะครับเนี่ยฮะ เพราะฉะนั้น เราต้องป้องกันดีกว่ามาแก้ไขอย่างนี้มาแก้ไขผมเองเห็นว่ามันคงไม่ได้แล้วนะครับนี่ก็เหมือนกันนะครับบรรทุกสูงเกินไปอย่างนี้ผิดกฎหมาย ผมก็คิดว่า เราต้องช่วยกันป้องกัน นะผู้ขับขี่ก็มีความเสี่ยงนะครับ ถึงแม้ว่าเจ้าหน้าที่เขาอาจจะไม่ได้จับแต่ว่ามันมีความเสี่ยง นะครับถ้าหากว่าขับคนเดียวนะไม่มีถนนไม่มีผู้ร่วมใช้ถนนด้วยกันเนี่ยมันก็ไม่เท่าไหร่แต่ว่ามันก็มีความเสี่ยงต่อตนเอง นะครับภาพอย่างนี้นะเราก็ยังเห็นอยู่เหมือนกัน นะครับก็ฝากผู้ขับขี่นะครับ ก็ขอให้ปฏิบัติตามกฎหมาย นะครับมันมีความเสี่ยงมากๆต่อการเกิดอุบัติเหตุ นะครับ นี่ก็เช่นกันนะครับ ความสูงเนี่ยสูงเกินไป นะจนขึ้นทางด่วนไม่ได้นะติดส่วนบนติดส่วนสูงนะครับ นี่ก็เช่นกันนะครับบรรทุกมากเกินไป นะถึงแม้ว่าจะเปลี่ยนยาง นะถึงแม้ว่าบางทีจะเสริมแหนบแล้วแต่ว่า น้ำหนักบรรทุกมากเกินไปก็ทำให้ ตัวถังหักเลยครับนี่ก็เช่นกันนะครับถึงแม้จะเป็นป้ายแดงก็ตามการบรรทุกสิ่งของการบรรทุกน้ำหนักเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับคราวนี้เราลองมาวิเคราะห์กันนะครับเนี่ยมันเกิดจากอะไรครับ นะครับมันเกิดจากการวางน้ำหนักบรรทุกไม่ถูกต้อง นะอันตรายมากๆนะครับอันตรายต่อผู้ใช้รถใช้ถนนด้วยกันนะครับแล้วก็อันตรายต่อผู้ขับขี่เองด้วยเนี่ยนะครับ มันเป็นสิ่งหนึ่งที่ เราจะต้องศึกษาเส้นทางให้ดีเวลาขับรถว่า ส่วนใดบ้างที่มัน มีที่กลับรถและความสูงแค่ไหน นะครับ เราก็ต้องระมัดระวังนะครับนี่ก็ติดเสาไฟเสาไฟฟ้า นะครับบางทีบ้านเราในบางครั้งนะครับผมก็เห็นใจพวกที่ขับรถคอนเทนเนอร์นะครับ ซอยบางแห่งเนี่ยสายไฟนี่ก็ห้อยระโยงระยางนะครับแล้วก็ความสูงไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้น มันต้องช่วยกันหลายๆฝ่ายถ้าจะว่ากันไปแล้วนะครับเพราะรถพวกนี้บางทีเนี่ย นะฮะมันสูงมันก็จะติดนะไปไหนไม่ได้ คราวนี้เราลองมาดูนะครับ กฎหมายพิกัดน้ำหนักของรถบรรทุกซึ่งรวมตัวรถเลยว่า มีน้ำหนักเท่าใดบ้างนะรถกระบะ4ล้อเนี่ย 3.5 ตัน นะถ้าเป็น4ล้อใหญ่นะกระบะใหญ่หน่อยก็4ล้อแต่ว่า รับน้ำหนักเพิ่มขึ้นก็เป็น 9.5 ตัน นะส่วนรถบรรทุก6ล้อนี่ก็15 ตัน นะ10ล้อ22 ตัน นะรถพ่วงรถบรรทุกนะครับรถหัวลากนะครับก็มีกำหนดไว้เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยทางหลวงก็มีการตรวจเช็คอยู่แล้วนะครับก็ขอให้ปฏิบัติตามก็แล้วกันนะครับถ้าหากว่าไม่ปฏิบัติตามเนี่ยนะน้ำหนักบรรทุกมากเกินไป นะการขับรถก็ไม่ปลอดภัยแล้วครับนะระยะหยุดรถก็ยาวขึ้นเวลาเลี้ยวเวลาเข้าโค้งก็ลำบากนะครับ แล้วก็ อุบัติเหตุที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะมันมาจาก รถบรรทุกนะที่ลงเขาใช้ความเร็วสูงๆและบรรทุกน้ำหนักเยอะๆนะครับ นี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ ผู้ขับขี่เนี่ยจะต้องปฏิบัตินะอย่างเคร่งครัด มิฉะนั้นแล้ว มันก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นอกจากจะผิดกฎหมาย นะครับขอให้ถูกกฎหมายไว้ก่อน นะนี่ก็คือสิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากผู้ขับขี่ที่ขับรถบรรทุกเอาไว้นะครับ น้ำหนักบรรทุกบางทีการวางก็สำคัญนะครับถ้าจะว่าไปแล้วถ้าเราวางไม่ถูกต้องเวลาเข้าโค้งเนี่ยรถมันพลิกคว่ำครับนะครับเกิดการพลิกคว่ำได้นะครับเรื่องของการวางน้ำหนักบรรทุกนี่เป็นสิ่งหนึ่งที่ผู้ขับขี่ควรจะต้องรู้ นะครับ แล้วก็ผู้ที่วางน้ำหนักบรรทุกอันนี้ก็คงจะทราบดีกันอยู่แล้วอย่างนี้ฮะ นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือใครที่ขับรถบรรทุกน้ำมันเนี่ยโอ้โหอันนี้ขับยากมากเพราะว่าน้ำมันเนี่ยมันจะกลิ้งไปกลิ้งมานะครับกระชอกไปกระชอกมาเพราะฉะนั้นการขับรถบรรทุกน้ำมันเนี่ยต้องนิ่มนวลจริงๆนะครับต้องใช้ทักษะสูง นะครับ นะการวางน้ำหนักบรรทุกไม่ถูกต้องก็จะส่งผลต่ออะไรครับต่อการขับขี่ นะครับต่อการขับขี่ เนี่ยฮะถ้าลองพิจารณาดู นะรถเอียงเลยนะครับอย่างนี้ถึงแม้ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ได้มาตรวจจับอะแต่ว่ามันก็ไม่ปลอดภัยแล้วใครๆเห็นก็น่ากลัว นะครับแต่ที่เขายังขับกันอยู่ นะครับ เพราะมันยังไม่เคยเกิดแต่ถ้าเคยเกิดมาแล้วสักครั้งหนึ่งเนี่ยมันมีบทเรียนมาแล้วเนี่ยผมว่าเขาก็คงจะไม่กล้า นะครับอันนี้ไม่ใช่บ้านเรานะครับนี่เป็น ต่างประเทศที่เวียดนามนะครับ รับน้ำหนักสูงสุดและขีดตันนะเราขับรถเราก็ต้องรู้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่ มีหน้าที่ขับรถนะครับหรือก็จัดวางน้ำหนักนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ ผู้ที่ขับรถนะครับควรจะรู้ไว้ นะครับว่ามันรับน้ำหนักได้เท่าไหร่ยาง นะล้อหน้าล้อหลัง นะครับซึ่งอันนี้เวลาเรียนนะครับเราก็จะต้องให้ทุกคนเนี่ยได้เข้าใจเพราะมันเป็นความปลอดภัยนะครับ เนี่ยฮะท่านสังเกตดูนะครับบางทีจอดกันยาวเลยครับเพราะว่ามีเจ้าหน้าที่ตรวจเช็คนะอาจจะเป็นควันดำ หรืออาจจะเป็นการบรรทุกน้ำหนักนะครับหรือสภาพรถไม่พร้อมนะบางคนก็ต้องรอเจ้าหน้าที่ไปก่อนบางทียาวครับอันนี้ผมเองก็รู้สึกเห็นใจ นะครับเห็นใจอันนี้ต้องช่วยกันละปัญหาเหล่านี้นะครับแล้วก็ รถบรรทุกนี้ก็ถือว่าเป็น ผู้ที่ช่วยเหลือขนส่งสินค้าถ้าเขาหยุดกันสัก1 เดือนนี่ประเทศไทยเราก็แย่เหมือนกันนะครับ นี่ครับบางทีหนีออกไปทางลัดนะครับปรากฏว่าไปตกสะพาน นะนี่เป็นสิ่งหนึ่งที่ ไม่อยากจะเห็น นะครับ ว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเป็นลักษณะ เช่นนี้ นะครับ แล้วก็สติกเกอร์สะท้อนแสงก็เราก็ขอให้ติดไว้นะครับ มันก็อย่างน้อยก็ช่วยทำให้ผู้ที่ขับรถร่วมทางได้มองเห็น นะครับ นี่ผมก็นำกฎหมายนะครับ เกี่ยวกับขนส่ง และที่มันเกิดบ่อยๆ มาให้ท่านได้ฟังนะใครที่ขับรถก็ขอให้ระมัดระวังด้วยนะครับ ครับวันนี้ก็หมดเวลานะครับ คราวหน้าพบกับผมใหม่ในรายการคุยเรื่องรถ วันนี้ผม sompong kongnim ขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ